ที่ชาติและองค์ราชามวลประชาะอยู่มาพ้นภัยขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญาวันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลูกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไรโปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดมา ขอยังสื่อตรงขอแค่เธอจงไว้ใจและสรัทธาผ่นดินจะดีในไม่ชาขอคืนความสุดให้กับประชานี่อ่ะเป็นสภาพแวดล้อมที่คนไทยต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในรุ่นลูกหลาน หากปล่อยให้ปัญหาขยะและน้ำเสียชุมชนหมักหม,มมและสะสมจนเป็นเชื้อร้ายแก่สิ่งแวดล้อมดังความหวังของปวงประชาที่ประทานจากฟากฟ้าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความสนพระาาราชหฤทัยในเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อมทรงเล็งเห็นว่ากลไกธรรมชาติช่วยธรรมชาติเป็นทฤษฎีอันทรงคุณค่าและต้องการพระราชทานแนวพระราชดำรินี้แก่ชาวไทยเพื่อการพลิกฟื้นธรรมชาติอย่างยั่งยืนดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่าปัญหาสำคัญคือเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเสียกับขยะได้ศึกษามาแล้วเหมือนกัน ทำไม่ยากนักในทางเทคโนโลยีทำได้แล้วในเมืองไทยเองก็ทำได้เดี๋ยวนี้กำลังคิดอยู่จะทำแต่ติดอยู่ที่ที่จะทำทีท่านนางทิพร,รัตน์วงการใสสถาบันไทยทอดเทคโนโลยีกเกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่วยแก้วิกฤตแก้เมืองที่ได้ทำงานเพื่อแก้ปัญหาแก้วิกฤตแผ่นดินต้องการถวายงานในเรื่องพ่อคือน้ำแต่น้ำเป็นพิษและภัย กับมนุษย์มองไปคลองไหนจะเห็นน้ำเป็นสีดำขอความร่วมมือและขอความกรุณาคือหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันอนุรักษ์มาช่วยกันแก้วิกฤตเพราะขณะน,นี้น้ำตามลาคลองมองไปคลองไหนจะเป็นสีดำหมดแล้วในคำว่าพ่อคือน้ำมันเป็นน้ำที่ดำตัวทีฉันเองและทีมงานไม่อยากเห็นสิ่ง ที่เป็นสีดําแม่น้ําลําคลองซึ่งมนุษย์เราทุกคนเป็นคนกระทํากลายเป็นน้ําสีดํากลายเป็นน้ําสกปรกมีเชื้อโรคทีมงานสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหน่วยแก้วิกิตแก้เมืองและทีมลุ่มอื่นๆต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ําได้ตรงประเด็นโดยการนําธรรมชาติจุลรีสมุนไพรมาบําบัดน้ําจะใสสิ่งที่ได้ทดลองมาแล้วไม่ว่าจะเป็น ห้วยหนองของบึงอย่างเช่นวัธรรมกายบึงหนองโคดที่มีน้ำเน่าเสียพวกเราใช้ธรรมชาติบำบัดก็คือใช้ก้อนเคเอ็มบอลมาโยนแล้วก็ฉีดพ่นทำให้น้ำนั้นกลับใสขึ้นเพราะนั้นในคลองในกรุงเทพมหานครดิฉันและทีมงานอยากจะช่วยแก้วิกฤตโดยการใช้สมุนไพรมาบำบัดจะใช้สารเคมีไปบำบัดก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นก้อนสมุนไพรเคมบอลนี้เป็นก้อนที่พวกเราทําขึ้นจากสมุนไพรจากจุลินทรีย์คัดสรรมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นทําให้น้ําใสและจะมีกลุ่มและตวบาซิลัสฆ่าเชื้อโรคกลุ่มยีดทำให้น้ําเน่าเหม็นหายแล้วก็เขาจะคลายออกมาเป็นออกซิเจนทําให้น้ําใสจึงอยากจะวิงวอนอยากจะขอความร่วมมือ ในการแก้ปัญหาปลายเหตุก็คือทำให้น้ำใสก่อนแล้วขบวนการที่จะมาแก้วิกฤตการนำสมุนไพรจุลินทรีย์มาบำบัดต,ต้องใช้ความเข้มข้นสูงเชื้อโรคเพราะความเข้มความเสียของน้ำมีมากการที่จะแก้ปัญหาที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็แก้ปลายเหตุแก้แล้วก็ไม่ได้ผลเพราะว่าความเข้มข้นของของเสียมีมาก เรียมเหลือทนแล้วนั้นควันของเรียมวนคิดคิดแล้วคุ้มคือฟื้นใจเจียมเคยลลมเรียมเลียฟังมาแต่ล้ำยังจำคำที่ควันเคยโปรดเคยพรำทวนทุ่น ครัวเรือนมาจากโรงแรมมาจากร้านอาหารมาจากน้ำทิ้งไหลลงคลองทีนี้คลองธรรมชาติถูกทำลายคือว่าถูกทำลายเพราะอะไรเพราะประตูกอทมอเนี่ยกั้นไว้กั้นไว้กันเพื่ออะไรล็วกักและก็กขังไว้อย่างนั้นน้ำเน่ายุงลายไข้เลือดออกสะสม เน่าทั้งเมืองเลยตอนนี้ขณะที่ผู้คนที่ใช้ชีวิตริมคลองพดุงกรุงกเกษมซึ่งเห็นสภาพน้ำเน่าจนชินตาไปแล้วเช่นเดียวกับคนกทมบางส่วนอยากให้จับคนทิ้งขยะลงคูคลองอย่างจริงจังและมีมาตรการที่เข้มงวดขณะที่วิธีแก้ไขทําได้ไม่ยากหากยึดตามแน,นวทางพระราชดำรัดปล่อยน้ําดีจากแม่น้<ช>ําเ<ช>จ้าพระยาซึ่งเป็นแม่น้ําสายหลักมาไล่น้ําเสียออกจากแหล่งชุมชนในเมือง ผ่านคลองสาขาทั้งคลองบางเขนคลองบางซื่อคลองแสนแสบคลองเทเวศและคลองบางลำพูพร้อมเปิดปิดประตูควบคุมการรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงน้ำขึ้นและระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงน้ำลงก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำได้ดีมากขึ้นอยา้ีีคนทท่ गच्छामि शरणं गच्छामि सङ्गं शरणं गच्छा